ผมเสียใจมากเลย เสียใจแบบ ไม่รู้สิ นี่แหละคือเนี่ยพอพูดแล้วผมก็ยังเสียใจอยู่นะ ที่เพราะเป้าหมายของผมคือต้องการให้ คนที่เป็นเหมือนผมเขาได้รู้ว่ามันไม่ได้ คือคุณรู้ไหมว่าอ่ะวันที่อ่านย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าผมเห็นตัวเองเนี่ยนะในห้องเช่าในที่มันดูแย่ตัวเองที่มันแย่ๆเราจะอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนวะ จนมีเสียงมีทุกอย่างเห็นภาพเลยว่าตลอดไปถ้าไม่เปลี่ยน โอเคงั้นเดี๋ยวผมนั่งสมาธิเลยเพื่อที่จะดีขึ้นนะ จะคุณคิดว่าผมเป็นแบบนั้นเหรอ ใครเรียนคอร์สสิบห้าวันกับผมบ้างผมบอกว่า ผมยังไม่อยากนั่งสมาธิด้วย คุณสามารถนั่งสมาธิด้วยการนั่งพิงอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะผมก็เริ่มจากตรงนั้น ผมยอมรับตัวเองเพราะผมก็คือคนคนหนึ่งครับเป็นวัยรุ่นคนหนึ่ง นะช่วงนั้นที่เริ่มทำสิบห้า สิบห้าวันพอคอร์สสิบห้าวันเนี่ยผม ทดลองทำมาสิบห้าปีนะ เพิ่งมาสอนพวกคุณตอนอายุสามสิบกว่า นะ ทดลองทำมั่วทำซั่วทำมั่วทำซั่วไป แล้วเอามาย่อเหลือสิบห้าวันให้คุณ คุณคิดว่าย้อนกลับไปสิบห้าปีที่แล้ว วัยรุ่นคนหนึ่งอยากจะนั่งสมาธิเหรอ เฮ้ย แต่พอมันเริ่ม ทำไปเนี่ยมันเริ่มรู้เริ่มเข้าใจเอง เนี่ยผู้ชมทาง TikTok ว่าโอ้ธรรมะสวัสดีโอ้สาธุในธรรม ผมไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตเลย ไม่เคยศึกษาอะไรเลย แต่มันจะค่อยๆเข้าใจด้วยการกระทำและรู้ได้ตนรู้ได้ด้วยตนเองอะว่าพอทำไปปุ๊บโอ้นี่สินะ โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตอนเรียนตั้งใจเรียนจำแต่ไม่เข้าใจ แต่พอลงมือทำมันเข้าใจและมันรู้ไปเลยว่าอ๋อแบบนี้เองเหรอ ผมก็แค่อยากให้คุณเป็นแบบนี้ วิธีที่ธรรมชาติ ไม่ใช่วิธีที่เขาบอกว่าอย่างนั้นเขาบอกอย่างนี้ เอาคุณแค่อยากมีชีวิตที่ดีไปไปมามาไปใหญ่กันหมดแล้ว จนไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตอะไรกันแน่เนี่ย ผมเป็นห่วงมากๆเลยเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งระบุว่าเพราะอะไรทำให้ติดขัดในด้านภายใน ในด้านภายใน แต่ ให้ระบุ วันนี้ดูไปรอบๆสิ จะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน พรุ่งนี้ต้องตื่นไปเจอคนที่ไม่ชอบงานแบบเดิมโดนบีฟงานแบบเดิมรถติดแบบเดิมหรืออะไรแบบเดิมเอาแล้วจะทำยังไง อาจจะกลับไปนั่งสมาธิเหรอ แล้วรถมันจะหายติดไหม คนไม่ชอบจะมาชอบคุณไหมคุณนั่งสมาธิเพื่ออย่างนั้นเหรอ อ่ะมันก็ต้องยอมเห็นไหมมันมั่วซั่วตีกันไปหมด เพราะเหตุมันผิด คุณเข้าใจผิดกันไปหมดคุณโดนคอนเทนต์โดนอะไรที่มัน miracle เกินไป แต่ผมสอนเนี่ยมันง่าย แต่มันโคตร miracle จริงไหม มันโคตรแบบโอ้โหสุดยอด อย่างนี้ก็ได้เหรอ มันแปลกมาก อ่ะขออนุญาตอ่านสลับไปอ่านคอมเมนต์ทาง YouTube นิดหนึ่ง อันนี้ แหม มีนักเรียนนะบอกว่าได้เรียนนะ ในคอร์สอาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จใน YouTube นะ มาดูได้นะ นี่มีคอมเมนต์นะครับ ผมเอาขึ้นหน้าจอให้เลย นะ เขาบอกว่า เออ คอร์สเนี้ยบอกก่อน เป็นคอร์สสอนเปิดจักระด้วยนะ อ่า แล้วก็มีผู้สอนสองท่านเลยนะครับ ก็มีนักเรียนเก่าผมคนหนึ่งแต่เขาเป็นคนที่เล่นโยคะด้วย แล้วก็เปิดจักระด้วย แล้วเขาก็บอกว่า เออวิธีของผมใช้ควบคู่กับการเปิดจักระเนี่ย โอ้โห มันพุ่งเลยนะ อ่ะ เขาได้บ้านได้รถในแบบที่เกินในสิ่งที่เขาคาด เกินในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ นะ ทั้งที่ตอนแรกเขาตั้งเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พอเขาเริ่มมาประสานกับ เอ่อ การ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ นั่งสมาธิรวมถึงการเปิดจักระในรูปแบบที่เขาสอนในคอร์สนะ กับผมนะ ร่วมกันนะ ทุกวันนี้เขายังขอบคุณอยู่เลยนะ วันนี้ก็เพิ่งได้คุยกับเขานะครับ โอเค เนี่ยคนนี้นักเรียนคนนี้เคยเรียนนะ เขาบอกว่าได้เรียนค่ะ เรียนแล้วดีมากๆ ลึกและสัมผัสภายในตัวเองจริงๆ ฝึกหลังจบคอร์สจนถึงปัจจุบันนี้ อ่า ฝึกต่อไปนะครับ คอร์สนั้นเรียนประมาณ สิบ วันเนาะ นี่นี่นี่มีคนสรุปให้แล้วนะทาง YouTube นะ เขาบอกว่าสรุปวิธีออกจากระบบวนซ้ำคือ หนึ่ง หาให้เจอว่าลึกๆแล้วตัวเองติดเรื่องอะไร ต้องลึกมากพอนะ ลึกมากๆพอ นะ สอง และ และเดี๋ยวก่อน พอบอกลึกมากพอไม่ต้องไปถึงว่าไม่ให้อภัยใคร หรืออะไร อันนั้นมันไม่ใช่ว่าลึก อันนั้นเขาเรียกว่าภายใน อ่า แต่ผมอยากให้ลองเอาภายนอกก่อน นะ อ่า สอง เมื่อรู้ว่าติดแล้วแบบรับไม่ได้ มันต้องถึงขั้นรับไม่ได้ไม่ไหวแล้วเว้ยนะ มันต้องเติมข้อสองคือกระตือรือร้นครับ กระตือรือร้นคือ ไม่ใช่อยากทำ แต่กระตือรือร้นคือทำไป ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมงดการขายคอร์สทุกอย่างแล้ว เพราะผมไม่ได้อยากได้ตังค์คุณที่เป็นก้อนอีกแล้ว ผมอยากจะวัดจากใจคุณซิว่าจริงจังจริงหรือไม่ นะ แต่มันต้องอยู่ในกฎของการจ่าย ทุกๆอย่างต้องอยู่ในกฎของการจ่าย เพราะถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็จะไม่เห็นค่ามัน ถ้าใครอยากรู้ขั้นตอน ในการใช้กฎแรงดูดจิตวิญญาณ รวมถึงการค้นหาตัวตนของคุณ นะครับ ผมได้รวบรวมคอร์สใหญ่ๆของผมตลอด สาม ปีเข้าปีที่สี่ ตลอด สาม ปี สี่ ปีมานี้ รวมแล้วประมาณ เจ็ด คอร์ส เป็นคอร์สใหญ่ๆนะ รวมๆแล้วมูลค่าแต่ละคอร์สหลักหมื่น รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าทั้งหมดเกือบ หนึ่งแสน บาทนะครับ รวมถึงเนื้อหาที่ถูกลบออกใน YouTube ไปด้วย รวบรวมทุกคอร์สที่ผมเคยสอนคอร์สใหญ่ๆ ทั้งกฎแรงดูดและจิตวิญญาณนะครับ ปกติเนี่ยแต่ละคอร์ส หมื่นห้าพัน บ้าง หมื่นหกพัน บ้าง ตอนนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ ทำไมถึงต่อเดือนรู้ไหม ผมไม่รับเงินหมื่นและไม่ขายคอร์สแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนต้องมาเรียนในกลุ่มปิด วัดกันว่าถ้าคุณตั้งใจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้คุณจะได้ประโยชน์สูงสุด และการันตีจากนักเรียนที่เคยซื้อคอร์สไปหลักหมื่นรวมถึงคนที่เรียนเกือบทุกคอร์สเนี่ยรวมๆแล้วเกือบแสน ทุกคนจะบอกครับว่าเปลี่ยนชีวิตและโคตรแพง ผมยืนยันครับว่าผมสอนไม่กัก ถ้าใครอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติม เคล็ดลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎแรงดูดจิตวิญญาณ รวมถึงการค้นหาตัวเอง อยู่ใน เจ็ด คอร์สนี้ครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจ inbox ได้ ทั้งทาง ไลน์ Official หรือทางเพจ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้เลิกอ้างครับว่าไม่มีตังค์ เลิกอ้างครับว่าเงินไม่พอ อยากเรียนก็เรียนเลย ให้มันรู้ไปว่าคุณจะดูถูกเงินของคุณหรือไม่ แล้วให้มันรู้ไปว่าคนที่ตั้งใจจริงแล้วมันจะไม่เปลี่ยนชีวิต ให้มันรู้ไปว่าคนที่มันจริงจังจริงๆมันจะไม่เปลี่ยนชีวิต มันไม่เกี่ยวกับว่าซื้อคอร์สแพงแล้วถึงจะดีครับ มันเกี่ยวกับว่าจริงจังหรือเปล่าถึงจะดี